Good morning เจอกันแหมแล้วเจ้า วันนี้มาใน part ของการทำอาหารอีกแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเรากำลังจะไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยนั่นเอง นั่นก็คือที่นี่เลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกิน และเป็นอะไรที่เป็นอาหารเมียงของพวกเขาตามมากันได้เลย และตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนั่นก็คือเดือน June มิถุนายนนั่นเอง ก็เป็นเดือนของการเฉลิมฉลองความหลากหลาย ซึ่งนั่นก็คือ Pride Month ใช่แล้ว และคลิปต่อจากคลิปนี้เราจะไปงาน World Pride Month ที่จัดขึ้นที่วอชิงตันดีซีเป็นงาน Pride ที่จัดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ในรอบจำไม่ได้ว่ากี่ปี คือก่อนหน้านี้เขาก็จัดขึ้นทุกปี แต่ปีนี้เป็นปีที่แบบใหญ่สุดอะไรเงี้ย มีคอนเสิร์ตแบบ J.Lo มี EDM มีนู่นนั่นนี่แบบจัดทั้งเดือน มีงานใหญ่อย่างยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย ขบวนพาเหรดมากกว่า 200 ขบวนอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างในงาน Pride เนาะ งาน Pride จะจัดขึ้นในสัปดาห์แรกเสาร์แรกของเดือนมิถุนายน นั่นก็คือวันที่ 7 นั่นเอง เรามาดูกันว่าในบรรยากาศงาน Pride จะสนุกเหมือนเมืองไทยหรือเปล่า แล้วจะมีอะไรที่แบบมีคนไทยในขบวนไหมหรืออะไรยังไงตามมารอลุ้นกันเนาะ แต่วันนี้เราจะไปทำกับข้าวกันก่อน ซึ่งเมนูที่เราจะทำนั้นก็คือคั่วเห็ดถอบใส่หมูนั่นเองจ้ะ เรามาดูกันว่าเห็ดถอบตีอเมริกาจะลำจะเหมาะเหมือนเห็ดถอบบ้านเฮากอ ภาพและเสียงตัวนี้คือมาจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะจ๊ะ ไม่ต้องตกกระใจอาจจะแบบสั่นๆนิดนึง หรืออาจจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเรามาถ่ายกล้องตอนทำกับข้าวอีกทีนึงโอเค มาดูกันว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่จะมีอะไรบ้าง ตามไปกันเลย เนี่ยทุกคน ที่นี่มันเริ่มมีมอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวนี้เริ่มมีมอเตอร์ไซค์เยอะขึ้น เริ่มแล้ว ถึงแล้วทุกคนนั่นคือแบงค์โจ้ตามมาเลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีร้านใหญ่โต ของที่มาจากไทยกับ หลากหลายมาก ถ้าใครอยู่ใกล้ๆลองแวะมา ดูได้ แต่ชอบเป็นที่โฟ มาดูกันว่าเราจะได้เห็ดเผาะมีทำผัดไหม นี่คน น้ำปลาฮิปโปขวดละ 2.29 เหรียญ 9 ดอลลาร์ นี่เยอะมากเลย น้ำปลาตราปลาหมึก ก็มี เอ้ยน้ำปลาที่เราชอบกินก็มี นี่ น้ำปลาตราปูสามตัวที่เราชอบกินนะ ที่นี่ขวดละ 11.5 12 เหรียญ แต่เราไปซื้อ ที่ ร้านเอเชียขวดละ 9.9 ของก็อาจจะแพงนิดนึง น้ำปลาร้ามีหมดเลย ปลาร้านางฟ้า นี่มีสองสี แต่เราชอบกินแบบฝาหัวขาว น้ำปลาร้ามันต่างกันไงอ่ะ เออ น้ำปลาร้าตรานางฟ้าเราชอบกิน มีหมดเลย แม่บุญล้อมก็มี มีหมดเลย ปลาร้าไหม ก็มี มีครบ ให้เลือกสรร จิ้ม สุกี้อันนี้อร่อย เด็กสมบูรณ์ พันท้ายก็มีนะ ที่เราตามหา แต่ก่อนมันจะเป็นโลโก้สีแดงอะ น่าจะคนละอันกันนี่ไง เห็ดเผาะกระป๋องแบบแช่น้ำมา กระป๋องละ 12.95 ก็ประมาณ 13 เหรียญ นะจ๊ะ เราจะเอาไปสองกระป๋อง ผัดให้ได้แค่ประมาณหนึ่งจานก็พอ กินได้หนึ่งจาน มาดูกันว่าจะผัดออกมาน่ากินไหม ช่วงนี้เป็นฤดูเห็ดใช่ไหม อันนี้เป็นแบบ อยู่ในน้ำ มาพ้อกันว่าจะเหมือน เห็ดถอบบ้านเฮากอเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระป๋อง กินแต่งกันไปได้ นอกจากจะมีเห็ดถอบแล้วยังมีขนมที่มาจากไทยอีกเช่นเคย โปเต้ ปาปริก้า นี่ ปูไทย ปูไทยก็มี นี่เหมือนที่ไทยหมดเลย ก็ที่นี่ขนมซองละ 2.29 9 นั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะไปคิดเงินแล้ว เรามาเพื่อการนี้อย่างเดียวโดยเฉพาะนะจ๊ะ ถ้าใครอยากจะเห็นดีเทลอื่นๆ ว่าเออร้านไทยที่นี่มีที่ไหนบ้าง ขายอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวพามาตะลุยซูเปอร์มาร์เก็ตคนไทย อันนี้แค่แวบมาซื้อแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โอเคจ้า เราก็ได้เห็ดเผาะมาสองกระป๋อง โอ้ย เป็นสิว ได้เห็ดเผาะมาสองกระป๋อง พร้อมกับนี่ อร่อยมากเลยอ่ะ อันเนี้ย กล้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้วยเบรกแตกเขาว่าอย่างเงี้ย ตอนแรกคิดว่ามันไม่แซ่บ พอซื้อมากินอร่อยเฉยเลย อันละ 4 ดอลลาร์ แอบแพงอยู่นะ แต่อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปทำเมนูคั่วเห็ดถอบกั๋นเจ้า มาผ่อเด้อว่าจะลำจะเหมาะ รสชาติจะเป๋นจาใด มีความฟินเหมือนบ้านเฮาก่อเนาะ มารอลุ้นผ่อ ไป เข้าครัวด้วยกันจ้ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราแวะมาซื้อหมูใส่ในผัด ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ไหนเอ่ย หมูอยู่ไหนเอ่ย ตามล่าหาหมูกัน หมูอะไรดีจะอร่อย หมูกระดูกอ่อนไหมเนาะ ใส่กระดูกอ่อนน่าจะเลิศอยู่ อันละ 7 บาท 7 9 2 เราก็กลับมาแล้ว อยู่ที่บ้านแล้วนะจ๊ะ ไฮโย ไฮโย เราก็ได้มาแล้วสำหรับวัตถุดิบที่จะทำกับข้าววันนี้ก็คือ เห็ดเผาะแบบกระป๋อง นี่ เราจะมาคั่วเห็ดเผาะใส่หมูเจ้า นี่ได้หมูมาจากเมื่อกี้ที่ไปซื้อใช่ไหม จากเบสเวย์ เป็นหมูกระดูกอ่อน แพ็คนี้ 8 เหรียญ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น 8 เหรียญ เราจะคั่วใส่หมูแต่ลืมซื้อตะไคร้ หาตะไคร้ไม่ได้ ก็ไม่ใส่ จบไป โอเค โอเค มาดูกันว่าทำไงบ้าง เปิดกระป๋องจ้ะทุกคน เอ้า ว้าย เรามาดูเห็ดข้างในกันนะว่า จะเป็นเหมือนที่ไทยหรือเปล่า เคยซื้อมารอบนึงอะแต่เป็นคนละยี่ห้อกันอะแต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า อันนั้นก็อร่อยอยู่ โอเค เรามาดูกันข้างในว่าจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่า ปึ๊บ แล้วก็จะแกะดูข้างในเลยนะจ๊ะ โอ้ย สรุปบาดมือเจ้า อ๋อ นี่ก่อน นี่ทุกคน เออ หนึ่งกระป๋องก็ได้เยอะอยู่ เออ เราน่าจะเอาน้ำออกก่อนเนาะ จริงแล้วอะ ทาดา นี่ กระป๋องนี้ ได้มาเป็นแบบนี้ โอเค แล้วต่อไปเราก็จะเอาเห็ดมาล้างก่อนนะเจ้า เอาน้ำนี้ไหลจ้าเว้ย แล้วก็มาแตวน้ำออกก่อน แบบนี้ เราจะได้เห็ดแบบนี้ เห็ดเผาะกระป๋องแบบนี้ นี่ กระป๋องหนึ่งตกอยู่กระป๋องละ 12 กว่าเหรียญ ก็ประมาณ 13 กระป๋องหนึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 กว่า 400 กว่าบาท ใช่ เพราะมันมาไกลอะเนาะ แบบของหายาก แต่อันใหญ่อยู่นะ แล้วน่าจะอ่อนอยู่ ดูทรงอะ อุ๊ย อ่อนอยู่นะทุกคน นี่ดูข้างในสิ เลิศอยู่นะ อ่ะ วางตรงนี้ไว้ให้ดู เลิศอยู่นะ เราก็จะหั่นแบบประมาณสามเนาะ ให้พอได้ครบ อุ๊ย อ่อนหมดเลยอะ มันเลิศว่ะ เขาผัดใส่ผักอะไรกันอะ ผักป้อมเหรอ เราไม่มีผักป้อมมาสิ เราจะใส่ใบแมงลักแทนละกัน หั่นไปเรื่อยๆ อันไหนอันเล็กเราก็หั่นแค่ครึ่งเดียว อันไหนใหญ่เราก็หั่นสาม อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป แต่มีดอันใหญ่มาก อ่อนอยู่นะ ว่าไม่ได้ ว่าไป มันเลิศอยู่ มีดใหญ่ไปนิดนึงเนาะ อันเล็กๆ เราก็ไม่ต้องผ่าครึ่งนะทุกคน เราก็จะแค่เอาอันใหญ่พอ อันเล็กๆ จะได้แบบกัดได้กรุบกรับ จะได้เลิศได้อะไร แต่ไม่รู้ที่ไทยราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วอะ กิโลเท่าไหร่อะ เห็ดเผาะ อันนี้ไม่รู้ถึงกิโลหรือเปล่า มันแช่มาในน้ำ ไม่ถึงกิโลนะ ไม่น่าจะถึงแน่ๆ แต่ว่า กระป๋องหนึ่งมัน400กว่าบาท ที่ไทยก็น่าจะขายเป็นอะไรอะทนานเนาะที่บ้านเรียกทนาน <laughs> ทนานหนึ่งมันนักแต่ได้หอ โอ้อันน้อยกับมันน่าพาเลยอะแล้วมันจะเร็ว1 ทนาน เท่ากับกี่กรัม อันดับต่อไปก็จะเป็นการ ใส่หมู นี่หมูเป็นชิ้นอย่างนี้นี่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  หมูกระดูกอ่อน หั่นชิ้นเล็กๆเนาะเพราะเราจะผัด จำได้สมัยตอนเด็กๆอ่ะไปซื้อหมูแบบนี้ให้แม่อ่ะเนี่ยชิ้นละ5 บาท 10 บาท ซื้อหมูเท่าไหร่10 บาทเนี่ยใส่ถุง5 บาทเนี่ยใส่ถุง ไม่มีการชั่ง ร้านหน้าบ้าน แต่มันก็เป็น feel แบบบ้านๆชวนให้คิดถึงวันเก่าๆเนาะ แบบว่า แต่ทุกวันนี้ก็น่าจะมีขายอยู่นะ แบบหมูเป็นชิ้นๆนะชิ้นละ10 บาท แต่น่าจะไม่มีแล้วแหละ5 บาท น่าจะเป็น20 บาทอะไรก็ว่าไป เพราะ ผ่านเวลามาเนิ่นนานแล้วเนาะ นี่ปุดอยู่นะ ปุดกึ่งอยู่นะ เราต้องเอาแค่ตรงส่วนที่มันเป็น เนื้อแล้วก็กระดูกอ่อนดีกว่าเนาะ ตัวกระดูกแข็งๆเราไม่เอาเราขี้เกียจเคา เราขี้เกียจเคา อันดับต่อไป เช่นเคยกับการ ตำพริกผัดนั่นเอง ของก็มีไม่เยอะจริงๆมันต้องใส่ตะไคร้ด้วยไหมหรือไหมอะเราปกติแต่ก่อนเราใส่แต่ไม่ได้ซื้อมาลืม เราก็ใส่แค่นี้ หอม หอมแดง หอมบัว กระเทียม แล้วก็ พริก พริก แล้วก็จะตำลงไปในครกอีกเช่นเคยนะจ๊ะ โอ้ยไม่เลิศต้องขออนุญาตไปตำตรง พื้นปูนก่อน ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ ตำอย่างนี้จะเลิศ นี่จ้ะ อีกเช่นเคย กะปิตาช่าง ช่างอะไรดี โอเค แล้วก็จะใส่กะปิลงไปเพื่อความเลิศความนัว นี่นะจ๊ะ1 ช้อน ใส่ลงไปนี่ พริกแกงที่เราตำไว้ นี่ใส่น้ำมันเยอะไปเนี่ย น้ำมันเยอะไปนิดนึง นี่เราก็คั่วพริกไปก่อน เราจะคั่วพริกให้หอมนิดนึงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถึงใส่หมูลงไป ใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยนึงอะ นี่อันนี้ <laughs> ตำไม่ละเอียด เป็นเม็ดอยู่เลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไป โอเค เดี๋ยวระหว่างที่เรารอให้หมูแบบนิ่ม ให้หมูมันสุกเข้าเนื้อเนาะ เราก็จะไปเด็ดผักก่อน ไป โอเค เราจะไปเก็บผักก่อน ระหว่างที่รอหมูสุก เราก็จะมาเด็ดผักนะจ๊ะ อยู่ข้างบ้านที่เราปลูกไว้ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ นี่เป็นผักที่เราปลูกไว้ ไม่เห็น ไม่เห็น อันนี้เป็นอะไรอะ แรดิส ต้นหอม ใบโหระพา กระเจี๊ยบ คะน้าออกเยอะมากเลย คะน้า แล้วก็กะเพราต่างๆ นี่เราใส่กับใบกะเพราเหมือนเดิม อุ๊ย มันโดนแมงกัดเวอร์ ใบกะเพราอะ ไม่รู้แมงอะไรกัด หอยทากแน่เลย ผัดใส่ใบกะเพราฝรั่งอีกเช่นเคย อุ๊ย มันแมงกัดอะ สงสัยแมงหอยทากแน่เลยอะ อุ๊ย กัดพริกกัดอะไรเต็มเลยอะ เราจะใส่แมงลักไปด้วย ใบแมงลัก มันเริ่มจะออกดอก เราก็ต้องตัดเพื่อเรากินใบ เป็นผลที่กินใบ เราก็ต้องตัดดอก เขาว่ากันงี้นะ จริงไม่จริงไม่รู้ ในระหว่างที่ผัดเราก็ผัดไปคนไปคุยไป อาจจะมีเสียงหน่อยเพราะมีที่ดูดควันอยู่ตรงนี้ ต้องดูดควันออก เพราะไม่งั้นมันจะมีกลิ่น ผัดจนกว่าหมูจะเริ่มแบบฉ่ำซอส มันไม่ใส่ซอสเลย พูดไปเรื่อย ฉ่ำกลิ่นกะปิ หอมกะปิมากเลยทุกคน พอกะปิมันโดนไฟเนาะ มันจะเลิศ เราจะปรุงตอนนี้แหละ ปรุงตรงหมูนี่เลย อีกเช่นเคย ไม่ได้มีค่าโฆษณาเข้า แต่ชอบกิน น้ำปลาตราปูสามตัว ระหว่างที่รอหมูสุกเราก็จะเต้นไปรอ When I'm with you, when I'm with you, when I'm with you. ไม่เจ็บเข่า อยากเป็นลิซ่าแต่ไม่ถามสุขภาพเข่า เริ่มได้แล้วนะแน่ มาดูเริ่มได้ละ อันดับต่อไปเราก็จะใส่นางเอกของเรื่องนี้ลงไป นั่นก็คือเห็ดเผาะ ว้าว ว้าว หายมาก นี่ ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใส่เห็ดลงไปแล้ว นางเอกของเรื่องนี้ แล้วก็รอให้มันระอุ นี่ใส่ผักใบกะเพรากับใบแมงลักลงไป ถือว่าเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น ก็รอให้ผักมันสลดลงไปหน่อย หอมมากเลยอะทุกคน หอม หอมผักตอนใส่ตอนจบนี่แหละ อร่อยด้วยรสดีไม่ใช่รสมือ เลิศเสร็จละ เตรียมตัก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกับข้าวของเราในวันนี้นะจ๊ะ นี่ โอ้ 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 กล้องเป็นฝ้า พระเอกของเรา คั่วเห็ดถอบใส่หมู กระดูกหมูอ่อน แล้วก็มีปลาทู แต่มันมีโฟ เรียกว่าปลาโฟ น้ำพริกคั่ว แคบหมู ผัก พร้อมอีทแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับกับข้าววันนี้ น่ากินมากเลยอ่ะเนี่ย น่ากินเนาะ เนี่ย หอมมากเลยนะ เดี๋ยวกินให้ฟัง โอเค เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปคั่วเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะของเราในวันนี้ เห็นแล้วอยากกินตามไหม มันเลิศมากเลยนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกรุบๆกรอบๆตอนท้ายคลิปละกัน แล้วก็อีกเช่นเคยฝากกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe ช่อง BK IN US ให้ด้วยนะจ๊ะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ซึ่งเราจะไปงานไพรด์ใน DC นั่นเองนะจ๊ะ ในคลิปหน้า มาดูกันว่าจะมีใครมาร่วมงานบ้าง จะมีขบวนคนไทยหรือเปล่า จะไปเจอคนไทยที่นั่นหรือเปล่า เห็นว่าปีนี้เขาจัดแบบอย่างยิ่งใหญ่ในรอบหลายปีอะ เป็น World Pride รอบปีนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุด มีขบวนมากกว่า 200 ขบวน มีคอนเสิร์ตเจนนิเฟอร์โลเปซด้วย แล้วก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ปีที่เราไปปีแรกอะ เราแบบบังเอิญไป น้องดามาชวนไปใช่ไหม แล้วบังเอิญไปปุ๊บ ไปเห็นดารามาขึ้นขบวนซีรีส์เรื่อง Heartstopper ใน Netflix อะ เอ้ย มันเลิศมากเลย มันแบบ Heartstopper ของจริง เออ แต่เขามาแค่ปีเดียว ปีนั้น ปีแรก ปีถัดมาก็ไม่เจอ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้าง เดี๋ยวมารอดูกันเนาะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ BK IN US ไปแล้ว บ๊ายบาย เอาละทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ASMR การเคี้ยวคั่วเห็ดเผาะกันว่าจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยจ้า ว้าย น่าอร่อยมากเลย รอฟังนะ จะกรุบๆไหม นี่ ฟินมากเลยอ่ะ ฟินมากทุกคน อร่อย เออ เวลาหิวๆอ่ะ จะทำกับข้าวอร่อย ลองดูดิ ลองดูนะ ไม่เชื่อก็ลองดู เวลาหิวอ่ะ ทำกับข้าวอร่อยเลย นี่ ได้ยินไหม ฟังเสียงแคบหมู ฟิน ขอตัวไปดื่มด่ำกับบรรยากาศ รสชาติของเห็ดเผาะ คั่วเห็ดเผาะก่อนนะจ๊ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า